บรรยากาศวันนี้เนี่ยก็จะอิตาลีอิตาลีหน่อยนะครับ
ยังไงก็อาจจะต้องฝึกภาษาอิตาเลียนกันไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ
Italiano
คาปูชิโนเอสเปรสโซ
Tonno
โตโน่ไม่ใช่นะโตโน่เป็นโตโน่เป็นดาราไทยหน้าตี๋ๆนะฮะ
ก็พอไหมล่ะ ไปเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Man Here อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันที่มหานครกรุงเทพนะครับ
บังเอิญผมไปรับงานพิธีกรงานอีเวนต์ไว้งานหนึ่งนะครับ ที่ใช้ชื่องานว่า Italian Afternoon นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ร้านอาหาร
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับบาร์ Italian and Restaurant นะครับที่อยู่ที่ซอยคอนแวนต์บนถนนสีลมเนี่ยนะครับ
ซึ่งเนื้อหาของงานเนี่ยนะครับก็จะเล่าเกี่ยวกับ
พิธีกรรมและก็วัฒนธรรมการดื่มการสังสรรค์ของชาวอิตาลีที่มีมาแต่โบราณเลยนะครับ ชาวอิตาลีเนี่ยเรียกพิธีกรรมนี้ว่า Aperitivo นะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือนะครับจากพันธมิตรทางไลฟ์สไตล์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Standard Pop นะครับ แล้วก็แบรนด์ Campari นะครับที่ร่วมมือกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้เนี่ยก็จะอิตาลีอิตาลีหน่อยนะครับ
แต่ผมต้องขอเกริ่นตรงนี้หน่อยนะครับว่าวันนี้เนี่ยคงไม่มีโอกาสได้เล่าเรื่องด้วยตัวเองอะไรมากมายนะครับ
เพราะว่าต้องทำงานนะครับก็นะครับทำงานบ้างนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะครับ ทำงานว่างนะครับ
ยังไงก็อาจจะต้องฝึกภาษาอิตาเลียนกันไปก่อนนะครับ
เลย
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ภายในร้าน หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า Bar Italian and Restaurant นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับประตูจะเปิดให้แขกเข้ามาจริงๆเนี่ยประมาณสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่ๆทีมงานทางด้านหลังนะครับก็กำลัง set up partition ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น stage เวทีนะครับแล้วก็โต๊ะสำหรับแขกนะครับที่จะ
มาร่วมงาน Italian Afternoon ในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปรอพี่ๆเขา set up เนาะแล้วก็เดี๋ยวไป brief sequence script บนเวทีกันนะครับ ไป
eighteen years old, he wanted to teach me drinking culture. And he didn't know that I was already drinking before, but he brought me
This this also can anyway you want to. <laughs> And sweet vermouth of Cinzano Rosso.